สวัสดีค่ะ เกตบ้านมือสอง วันนี้พาชมบ้านประชาอุทิศ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ค่ะ เป็นวันท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ เหมาะกับการเช็คลอยน้ำค่ะ ทาวน์เฮาส์สามชั้น ประชาอุทิศ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ชื่อหมู่บ้านสินทวีสวนธนค่ะ หมู่บ้านอยู่ติดถนน ภายในบ้านนะคะ เข้ามา ขาวสะอาดตา พาสเจอร์ไลซ์มากเลย เราตกแต่งไปเสร็จประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อดใจไม่ไหวค่ะ ถ้ารอให้ครบร้อย อยากโชว์อีกนะละค่ะ นัดชมบ้านได้แล้วนะคะ สำหรับผู้ที่อยากได้บ้านประชาอุทิศเดินทางสะดวกนะคะ เข้าทางพระรามสองหรือพุทธบูชาได้หมดเลยค่ะ หมู่บ้านอยู่ติดถนนนะคะ เดินเข้ามาจากหน้าปากซอยได้ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ อยากให้ชมให้ทั่ว จะมีห้องน้ำทุกชั้น และนี่ห้องน้ำชั้นที่หนึ่งนะคะ ปูกระเบื้องสุดกำแพง สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้หมด อุปกรณ์ห้องน้ำใส่ให้เต็มนะคะ สำหรับครัวนี้เดี๋ยวเราจะเหลือการเก็บงานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ดูท่อระบายน้ำไหล ขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ นี่นะคะ ห้องด้านหน้า เปิดไฟให้ดูเห็นไหมคะ สว่างสะอาดตามาก ช่างไฟเล่นไฟได้สวยนะคะ เราชอบหลังนี้ ในความที่ว่าเขาดูโปร่งโล่งสบาย เข้ามานี่ไม่ร้อนเลยค่ะ โดยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบบ้านที่ดูโปร่งสว่าง มีห้องน้ำในตัวนะคะ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองมีหนึ่งห้องนอนค่ะ หนึ่งห้องน้ำ กระเบื้องเราปูจนสุดกำแพงเช่นกัน และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทุกชั้นนะคะ ทางเดินไปด้านหลังนะคะ ชั้นสอง นี่เรากำลังอยู่ชั้นสองกันอยู่นะคะ ค่ะ พาไปนะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นห้องโถง แล้วก็ระเบียงด้านหลัง เหล็กดัดเราทำให้ใหม่นะคะ เพื่อความมั่นใจในความปลอดภัยของเรา นั่นฝนตกแล้ว เห็นไหมคะ ลมโกรกสบายค่ะ ตากผ้าได้เลย ต่อไปนะคะ ชั้นที่สาม ชั้นที่สามมีสองห้องนอนค่ะ ห้องใหญ่ทั้งคู่ และหนึ่งห้องน้ำใช้ร่วมกันนะ บรรยากาศดีค่ะ บ้านสามชั้น ซื้อไปยังไงก็คุ้มนะคะ เหมือนได้บ้านสองหลังเลย จ่ายเพิ่มขึ้นและผ่อนแพงขึ้นมาหลักพันนะคะ ทุกหลังเกตยื่นกู้ให้เต็มวงเงินค่ะ พาไปดูห้องที่สองด้านหลังของชั้นที่สามนะคะ วางเตียงใหญ่ได้ทั้งสองห้องนะคะ กระเบื้องปูใหม่ทั้งหมดค่ะ ทั้งหลังเลย นี่ขนาดบ้านยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็พร้อมที่จะโชว์แล้ว ประชาอุทิศ แปดสิบเก้าทับหนึ่ง หมู่บ้านสินทวีสวนธน ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะคะ สำหรับสอบถามข้อมูลและนัดชมบ้าน เกตบ้านมือสองพร้อมดูแลทุกท่านค่ะ